สูตรลาวพัฒนา 9 กุมภาพันธ์ 2569 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรลาวพัฒนานะครับผม และรับชุดสรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ บ้านเขียวพิมพ์เครื่องหมายแอดแล้วก็ตัว M ตัว E และเลข 9 เลข 9 แล้วก็เลข 5 นะครับผม มาดูตัวเลขงวดที่แล้วก่อนนะครับสำหรับลาวพัฒนาที่ออกงวดที่ผ่านมานะครับบน 30 ล่าง 74 มีตัวเลขที่เข้านะครับ ในสูตรที่ 2 เข้า 03 ตัวกลับ 30 นะครับ เลขเด่นเลข 3 มาบน แล้วก็เลข 4 มาล่างนะครับ มาดูสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่ 2 การคิดใช้หลักร้อย 4 ครั้งบวก 7 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 3 แต้ม ต่อด้วยบวก 2 แต้ม แล้วก็ต่อด้วยบวก 1 แต้มนะครับ โดยสถิติของสูตรนี้ เริ่มจากงวดแรกออก 39 เข้า 39 ต่อมาออก 39 เข้า 39 ต่อมาออก 70 เข้า 70 นะครับ ต่อมาออก 73 เข้า 73 แล้วก็งวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาออกบน 30 ล่าง 74 เข้า 03 ตัวกลับ 30 ครับ ต่อไป จะเป็นงวด 9 กุมภาพันธ์ ของสูตรที่ 2 นะครับ ใช้เลขงวดที่ผ่านมา 7430 นะครับ ได้ 4 บวก 4 บวก 4 บวก 4 และบวก 7 คงที่นะครับ ผลบวก เท่ากับ 23 และเลข3บวก3แต้มได้6บวก2แต้มได้8บวก1แต้มได้9จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมด ได้เลขดังนี้นะครับ 36 38 39 68 69 และ 89 นะครับ นี่ก็เป็น ตัวเลขของ สูตรที่ 2 ในวันนี้นะครับ ต่อไป มาดูอีกสูตรที่แอดเตรียมมานะครับ สูตรที่ 1 สูตรใหม่ ใช้ข้อมูลลาวพัฒนาในการคิดนะครับ ใช้หลักหน่วยบวก8คงที่นะครับจากนั้นต่อด้วยบวก3แต้มต่อด้วยบวก1แต้มแล้วก็ต่อด้วยบวก2แต้มนะครับ โดย สถิติของสูตรนี้ 4 งวดต่อเนื่องนะครับ เริ่มทำให้ดูงวดนี้นะครับได้9บวก8คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ17ได้เลข7บวก3แต้มได้10ได้เลข0บวก1แต้มได้1บวก2แต้ม ได้3จากนั้น จับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ70 71 73 01 03 และ 13 นะครับ ผลออก ลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน 39 ล่าง 70 เข้า 70 ครับ งวดต่อมาได้9บวก8คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ17ได้เลข7เลข0เลข1และเลข3นะครับจับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ70 71 73 01 03และ13นะครับผลออกลาวพัฒนาที่ออกวันนี้นะครับบน85ล่าง70เข้า70ครับงวดต่อมาได้5บวก8คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ13ได้เลข3เลข6เลข7และเลข9นะครับจับคู่ตัวเลขทั้งหมดได้เลขดังนี้นะครับ36 37 39 67 69และ79นะครับผลออกลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน73ล่าง80เข้า37ตัวกลับ73ครับงวดต่อมาได้3บวก8คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ11ได้เลข1เลข4เลข5และเลข7นะครับจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ14 15 17 45 47และ57นะครับผลออกลาวพัฒนาที่ออกในวันนี้นะครับบน30ล่าง74เข้า47ตัวกลับ74ครับงวดต่อไปนะครับจะเป็นในงวด9 กุมภาพันธ์ของสูตรที่1นะครับได้0บวก8คงที่นะครับผลบวกเท่ากับ8ได้เลข8เลข1เลข2และเลข4นะครับจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ81 82 84 12 14และ24นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลข ของสูตรที่ 1 ในงวดนี้นะครับ และ ตัวเลขที่ได้ในครั้งนี้นะครับ ในสูตรที่ 1 81 82 84 12 14 24 สูตรที่ 2 36 38 39 68 69 แล้วก็ 89 นะครับ เลขเด่นเลข 1 และ เลข 6 นะครับ 3 ตัวบน 612 381 469 และ 136 ครับ รอผล วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ และ นับชุด สรุปแนวทาง ได้ทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ